ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่ตะปูของพ่อเดือนที่มาขอเลขไว้ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มากะทั้งหมดก็สามช่องครับพี่น้องมีอำพล channel บ่าวสิงคานแล้วก็วิถีชาวบ้านครับพี่น้องมามื้อนี้เนาะพอดีพ่อเดือนมันพามาตะปูครับพี่น้องสิมาตามความฝันของพ่อเดือน ให้แน่ชัดครับพี่น้องเนาะบางเทื่อพ่อเดือนเว้า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นเม่นว่าฟังบ่ค่อยชัดเท่าไหร่วันนี้ผมเองก็เลยต้องมาอีกรอบหนึงพี่น้องมาพ่อเดือนเนาะเพื่อให้พ่อเดือนเว้าความฝันที่เพิ่นฝันครับพี่น้องครับพี่น้องเนาะมาที่ตาปูเอาสิครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาตาปูในกันกับพ่อเดือนเนาะครับพี่น้องเฮา
แนวนะครับ รวมทั้งวิถีชาวบ้านนะครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็บ่าวเชียงคานนะครับ วันนี้จะพามาตามตัวเลขของพ่อเดือนนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับ พ่อเดือนฝันดีมากๆเลยคืนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อจะฟันธงตัวเลขให้ เอฟ ซี นะครับได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายแบบสดๆเลยนะครับ วันนี้นะครับพ่อรบกวนถามแน่ศาลปู่ตานี่เพิ่นตั้งมาโดนไปพอ
ศาลปู่ตานี่เนาะตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นภูมิบ้านภูมิเมืองที่ว่าคุ้มครองนะในหมู่บ้านในชุมชนนี่แหละก็คือชาวบ้านเขาก็เคารพนับถือมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพุ่นละรุ่นบรรพบุรุษพุ่นละก็เลยได้เป็นที่บูชาของชาวบ้านดูแลลูกบ้านไว้ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขจังซี่นะในในหมู่บ้านนี่ก็เคารพเพิ่นนี่ล่ะศาลนี่ล่ะศาลภูมิบ้านก็ถือว่า
แม่นครับ อืม อืม ปกติเพิ่นเพิ่นจะเลี้ยงเซ่นไหว้นี่ประจำทุกปีป่ะพ่อ
ครับมันก็มีช่วงใดมีบุญมีเทศกาลอย่างสี่นะบุญเดือนข้าวจี่อย่างสี่ก็เฮ็ดบุญข้าวจี่ก็ต้องมาเลี้ยงเพิ่นก่อน
ต้องมาเลี้ยง
มาเลี้ยงแล้วก็บุญบั้งไฟบุญหยังจังสี่นะประเพณีต่างๆก็สิชาวบ้านเพิ่นก็สิได้นำข้าวปลาอาหารของอยู่ของกินมาเลี้ยงมากล่าวเพิ่นให้เพิ่นดูแลให้เพิ่นคุ้มครองให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาลจังซี่นะ
อืม อืม
ก็คือเคารพนับถือล่ะศรัทธานี่ในหมู่บ้านในชุมชนนี่ก็เพิ่งนี่แหละศาลปู่ตาภูมิบ้านนี่แหละเพิ่นปกปักรักษาลูกเต้าหลานไปทำการทำงานทางไกลอย่างซี่ก็มาขอพรเพิ่นมากล่าวเพิ่นมาบอกเพิ่นให้เพิ่นคุ้มครองดูแลจังซี่นะ
อืม ครับ
ก็คือให้มีแต่โชคมีแต่ชัยมีแต่อยู่ดีมีแห้งจังซี่
ครับ
ก็
อ่ะบ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชมก่อนจะฟังรายละเอียดต่างๆ
ครับผม
ให้พ่อจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว
ครับผมเออสักขอ
ไหว้ปู่ตาก่อนเนาะ
บอกกล่าวเพิ่นก่อนให้เพิ่นรับทราบ
ครับค่อยคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชม
ลูกหลานเพิ่นมาฮอดมาถึงเนาะก็ ขอโชคขอลาภก็ให้ได้เลยให้สามโตพุ่นละ เพิ่นว่าก็คิดว่าสิได้อยู่ดอกจังไดก็ได้
แม่นครับปู่มาฮอดมาถึงหม้องแล้วเนาะ
เออลูกหลานมาฮอดแล้วมาฮอดมาถึงแล้วนี่ก็จังไดก็ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้งวดนี้จังไดก็อย่าให้พลาดได้
แต่คนลำบากปู่เอ
เอ้อก็ย้อนบ่มีอยู่มีกินนั่นล่ะมันถึงลำบากมันถึงดันด้นมาฮอดมาถึงระยะทางก็ไกล
ย บ่ได้ว่าจะหวังร่ำรวยอยากห่างอยากมีหยังมากมายดอกขอให้ประคับ
ครับ เอาพอได้อยู่ได้กินก็เอาพอบ่
อืม ประคับประคองชีวิตไป
ครับบ่พอบ่ต้องได้ลำบากแฮงปานใด เดี๋ยวก่อนโอ้ยก็ว่าล่ะนี่ ขอปู่เพิ่นนี่ล่ะขอบารมีเพิ่นผู้หูแก้วตาทิพย์นี่ล่ะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ก็ดี เออจังไดก็จะ ให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินได้มีโชคมีลาภได้งวดนี้งวดวันที่หนึ่งนี่สิฮอดนี่ อีกบ่จักมื้อดอกก็เลยออกมาหาปู่เรื่อยๆละบ่มาเฮ็ดจังได มาขอพรเพิ่นเนาะโอ้ยเทียนนี่ก็จุดยากกันเนาะ บ่ยากดอกเลยโอ้ยดีแล้วมีธูปเทียนมาให้นี่
ผมก็เอาไว้ติดรถตลอดพ่อ
เอ้
แม่นครับ
ก็เอามาไว้อยู่มื้อนั้นมันหมดก็เลย เอ้ยได้ง่ายๆปู่เอ้ย จังไดก็ให้ลูกหลานได้ โชคมีลาภเด้องวดนี้ ถูกหวยรวยเบอร์เด้อให้แล้วหนี้แล้วสินหมดหนี้หมดสิน เออ ขอพึ่งบารมีปู่นี่ล่ะปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ปู่เพิ่นดูแลลูกบ้านลูกเมือง คุ้มครองโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีดอกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แม่นต้นตะเคียนบ่ข้างหลังอะ
งานเก่าแก่นะ อ๋อ ครับ ตรงตรงนี้เขาเรียกเป็นเป็นดอนตะดอนปูตาเนาะ
ปูตา ครับดอนปูตา
มันเป็นโคกเก่าจังไดมันเป็นโคกป่าเห็ดเก่า
อืม
มีโพนมีต้นตะเคียนพร้อม
สาธุสาธุสาธุบายจากตุปอน ปูตาผมบ้านผมเมืองมานี่ต่อหล่อล้าน ไหนมาหอดมาถึงได้นี่ เป็นก็ได้มีทั้ง น้ำแดงน้ำดื่มเนาะมาถวายให้ปู่ สาธุขอเพิ่งบารมีปู่ โมตัสสะโตโต สาธุสาธุโตโตสา นาสกาเลนะตังปะทังปุจยามามินาสกาเลนะตังปุจยามามินาสกาเลนะตังพุทธยามะ เทมิ โต สติมะโต โกสังฆมามิสาธุสาธุปู่เอ้ยนี่ โอ้ พวงมาลัยไปได้วะเอาถ้วยเนาะเอาถ้วยก่อน ว่าง ขันนี่ฮะ สาธุสาธุสาธุอาจารย์ปู่เอ้ยนี่ลูกหลาน มื้อนี้มีน้ำจิตน้ำใจเพิ่นก็ได้นำน้ำดื่มเนาะคือน้ำแดงพร้อมทั้งพวงมาลัยได้มาถวายปู่มื้อนี้ ขอโชคขอชัยนำจังไดก็ขอให้ปู่ได้ เมตตาเนาะสงสารประทานพรให้ลูกให้หลานได้ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยจังไดก็ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วนี่ได้นำ น้ำแดงกับเครื่องดื่มพวกพวงมาลัยมาให้ปู่ถวายให้ปู่ จังไดก็เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานในเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุให้ได้ พึ่งพาบารมีปู่นี่ล่ะ ได้ใส่ได้ซอยได้ หมดหนี้หมดสินเนาะก็ให้เพิ่น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อสาธุปู่เอ้ย นี่ล่ะ เดี๋ยวมาลังก่อนสิได้โน่
เอาพ่อเดี๋ยวมอบเลย
โอ้
เอาไว้เป็นเลขจุด
สาธุสาธุปู่ รับทราบรับหูเด้อนี่ ทั้งช่องเพิ่นอำพล channel เพิ่นทั้งบ่าวเชียงคานวิถีชาวบ้านเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจนี่เพิ่นได้ซื้อ ทั้งธูปทั้งเทียนทั้งน้ำแดงเครื่องดื่มหมู่นี่ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นได้ มาถวายให้ปู่นี่ให้ปู่ ได้ อำนวยอวยชัยให้เพิ่นเด้อเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้เพิ่น เจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จในหน้าที่ของเพิ่นการงาน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสาธุโอ้ย โอ้ยดีแห้งว่ะ
ครับพ่อ
โอ้ยภูมิใจภูมิใจดีใจอยู่มื้อนี้โอ้ มีน้ำจิตน้ำใจจังได๋ก็ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อปู่เอ้ยอยู่ในบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ก็ดี ให้เบิ่งให้เหลียวให้เพิ่นได้อยู่ได้กินให้เพิ่นได้ แล้วหนี้แล้วสินเนาะถ้ามีหนี้ก็ให้ ปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นอยู่ มีแต่ความสุขความเจริญสาธุเออสาธุโอ้ดีดีดีแห้งมื้อนี้
ครับโอ้พ่อดีใจ
โอ้ดีใจอีหลีไดผมก็ว่าโอ้มีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
ก็ขอให้บุญญาบารมีเพิ่นได้นำไปคุ้มครอง ปกปักรักษาให้โชคให้ลาภเด้อจะได้ก็ โอ้ได้มาฮอดมาถึงปู่แล้วก็ดีใจแล้วล่ะบัดนี้
แม่นครับพ่อ
ครับโอ้ ไปนะเนี่ย
ครับ
อ้าว
ถ้าพ่อรบกวนถามนะครับผมก็
ครับครับครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับบ่าวเชียงคานและวิถีที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มารู้จักพ่อเดือนนะครับ หลังจากที่ บ่าวเชียงคานที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับเพิ่นก็เว้าเรื่องเล่าวของพ่อเดือนนี่ให้ทางช่องของเพิ่นฟัง ว่าพ่อเดือนนี่ ให้ตัวเลขนำโชคนี่มาถึงให้เข้ามาถึงห้างวดแม่นบ่บ่าวเชียงคาน
แม่นครับผม
ห้างวดติดห้างวดที่พ่อได้มานี่ ส่วนมากเป็นเลขความฝันหรือเป็นเลขอีหยังครับ ที่ได้จาก อ่าศาลปู่ตาเนี่ยครับพ่อ
ศาลปู่ตาเนาะตามจริงก็ที่ผมถือมานั่นก็มีแต่เลขความฝัน แต่ว่างวดนี้นี่ ผมเพิ่งมาขอศาลปู่นี่แหละเพิ่งมานี่เป็นงวดแรกล่ะที่ผมมาขอ แต่ว่าที่ผมถือมาน่ะก็คือความฝันนะเลขความฝัน
ส่วนมากจะเข้าความฝันใช่ไหมปู่
ส่วนมากมันจะเข้าความฝันหลายกว่าจังซี่นะ
ก็ถือว่างวดนี้พ่อเดือนนี่ หลังจากที่พ่อเดือนนี่ฝันแม่นมาตลอด แต่ว่าก็บ่ลืมปู่ตาอยากจะมาบอกกล่าว
ครับก็บ่ลืมภูมิบ้านนะภูมิบ้านที่ว่าเพิ่นดูแลรักษาคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานในหมู่บ้านนี่นะผมก็เลยก็ยึดเป็นหลักในหมู่บ้านนี่ล่ะนับถือมาตลอดภูมิบ้านภูมิเมืองจังซี่
ครับ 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 อยากจะมาบอกกล่าวปู่จักหน่อยเนาะ
ครับ ก็อาศัยบารมี ครับก็เลยมาบอกมากล่าวลูกหลานขอเพิ่งบารมีขอบุญขอโชคขอลาภนำเพิ่นนี่ล่ะให้ได้อยู่ได้กินว่านะก็สิได้มาหาเพิ่นนี่
ให้คำดวงการเงินดวงโชคลาภไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับการเงินการทองก็ให้เฮ็ดหยังก็ให้มันได้สมความตั้งใจนะสมความปรารถนา
อืมงวดงวดที่แล้วพ่อฝันว่าจังไดถึงได้เลขหกหกสอง
อ๋องวดงวดที่แรกตอนนั้นฝันฝันเห็นทะเบียนรถอยู่บ้านนั่นแหละรถผมเองนั่นแหละเห็นว่าได้ขี่ไปไปไสก็ได้ไปแต่สองคนจังซี่นะ
อืม
คันนั้นน่ะทะเบียนมันก็สองไอ้หกหกสอง
ว้าหกหกสอง
สองหกหกที่ว่านั่นแหละคันนั้นแหละคันเวฟจอดอยู่บ้านนั่นแต่ว่าตอนนี้บ่อยู่ดอกลูกชายเอาไปไปบึ้งอยู่
อืม
ผมก็เลยซื้อเอาเลขสองโต้สามโต้มันก็บ่ถือเนาะถ้ากลับหัวขึ้นมันก็ถืออยู่สามโต้หกหกหกสองน่ะ
อืม
เด้ผมก็มันบ่ซื้อคันใดมันบางคนก็กลับหัวขึ้นเอาเลขหกกลับหัวขึ้นก็เป็นเก้าว่าเก้าหกสองก็สิเข้าสามโต้ตรงๆอ่ะ
โอ้โหเราขอเท้าความหลังพ่ออีกนะหลังจากก่อนหน้านั้นอีกงวดหนึ่งที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก ออกหกห้าบ่พ่อพ่อ
นั่นก็
ฝันได้ตัวใด
ตอนนั้นก็ทะเบียนรถคือกันทะเบียนรถซาเล้งผมขี่มานั่นน่ะคันเมื่อกี้น่ะ
หกห้าคือกันบ่พ่อ
ครับหกโอ้จังว่า
ฝันเห็นอีก
ฝันเห็นขนาดล้อหน้าแตกล้อหน้าว่าจักขี่ไปใส่ล้อมันระเบิดระเบิดแตกก็จักสิเอาเลขมันได้ก็เห็นในทะเบียนมันเท่านั้นนี่ว่าแม่นี่ลีก็ออกในทะเบียนรถคันนั้นเลยจน
ครับ
นี่งวดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปบันไปลำไปซอยงานเขาน่ะก็ล้อหน้าแตกอีกนั่นเพิ่งมาเปลี่ยนนั่นตัวนี้บ่แม่นความฝันตัวนี้เป็นเรื่องจริงเลยตัวนี้
อืม อ๋อล้อหน้าแตก
<laughs> เรื่องจริงเลยไปกับย่างหัวเอ้ยหมดน้ำมันตอนแรกก็ต้นกลับก็ละ
เต็มตั้งแต่แตกแล้วมันจะแตกฮอดสามตัว
นั่นตีผมว่าก็ผมก็ยังเป็นล่างอยู่ได้เนาะเป็นล่างสังหรณ์อยู่จะลูกชายว่าโอ้ว่าจะได้ก็สิซื้ออยู่ดอกเพิ่นว่า
แม่
แต่ผมความฝันเมื่อคืนก็ฝันอยู่ว่าฝันในแม่บ้านผมไปขุดมันมันได้มาสามสามหัวเอง ผมเบิ่งในกระตานะผมว่าโอ้ สามหัวคือได้น้อยแต่น้อคิดว่าอยู่ ผมคิดว่าเลข ศูนย์สามนี่มันสิอยู่นะผมว่าได้นี่
อืม
แต่ศูนย์สามนี่ ผมว่ามันก็สิอยู่อยู่ คันซื้อก็ซื้อคันเอาก็เก้าศูนย์สามจังสี่นะหรือเก้าสามศูนย์ไปจังสี่กลับไปกลับมาสลับไปสลับมาผมว่า
อืม
แต่ก็อย่าลืมเก้าแปดเด้อแล้ว หนึ่งเก้าแปดนั่นล่ะไอ้ที่มันได้ เริ่มแรกนะ
ครับเดี๋ยวจะเขียนเลขก่อน
เพราะว่าเมื่อคืน มันก็ฝันสองอย่างเนาะฝันเห็นเลขเก้าแปดนำได้
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนนี่โตเก้าแปดนี่ฝันเห็นเลยเลยเห็นเห็นตัวเลขมาเลย
เห็นเป็นโตเก้าแปดเลย
ครับเห็นเป็นโตสองโตเก้าแปดเลยนะ
โอ้โห
แต่วันนี้ก็ฝันต่อไปอีกก็ว่าแม่บ้านไปขุดมันได้สามหัวผมก็จักสิแปลจังไดผมก็คิดว่าเลขเก้าแปด ไปปออยู่มื้อเช้าแล้วก็หลวงพี่อยู่วัดแล้ว
ได้สาม
ตกตว่าได้สองโตฝันเห็นเห็นตัวเลขเลย
อืม ฝันเห็นเป็นโตเลยเก้าแปดเลย
ก็ฝันเห็นเป็นโตเก้าแปดเลยนะ
พ่อเดือนเราเป็นคนมีเส้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเรา
ผมว่ามันสิอยู่เก้าแปดนี่แต่ว่าเลขสามโตบ่เห็นนี่แล้วได้เห็นแค่สองโตนะเมื่อคืนนั้น
อื
เห็นแค่สองตัว
ม
เออเห็นแค่สองโตเก้าแปด
เก้าแปด
ผมว่าหรือเลขโต บูให้ไปนี่มันก็สิเข้าแล้วว่าผมว่านะ
เขาฝันตั้งแต่
เมื่อคืนนี่ได้ฝันเมื่อคืนนี่
ขายเขาหน้าย้อนไปอีกเพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันได้มาตอนนั้น
เออทั้ง บ่
แม่นเว้า
แล้วว่าเรื่องขายข่าวเนาะคืนที่ผมไปเสี่ยงเลขนี่แหละหนึ่งเก้าแปดนี่แหละ เสี่ยงแล้วบัดนี้ฝันว่าแม่บ้านผมไปยืมเขาเขา
เสียงเลย
จะยืมเขาไผดอกในว่าในบ้านหรือบนใดนี่แหละว่าจะเอาไปขาย พอดีแม่บ้านผมบ่เอาเขาไปเพิ่นให้เจ้าของเขานั่นไปขายแล้วก็ ถ้าไปเอาเงินเลยจังซี่นะ ก็ขึ้นนั่นฝันแล้วก็ พอดีก็จักไปใส่ในป่าในดงนั่นล่ะไปก็จะมีทางน้อยๆผมก็ไปกับแม่บ้านผมนั่นล่ะ แม่บ้านผมเพิ่นก็เลย บอกผมว่าไปเอาเงิน ค่าขายข้าวที่แล้วเพิ่นว่าให้เพิ่นขายข้าวให้ ผมบัดนี้ผมก็ เห็นคนเจ้าของข้าวเพิ่นนั่นคนที่ขายข้าวให้นั่นย่างมาพอดีผมก็เลย ไปเอาไปเอาเพิ่น เพิ่นให้สองพัน เพิ่นว่าให้ซ้ำนี้ไปก่อนเพิ่นว่า ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังเพิ่นว่าจังซี่นะผมก็เลยว่า เลขก็สิได้สองโตแล้วเขาแล้วสองโตผมคิดว่าจังซี่นะ
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวทีหลังก็ให้เจ้าของเพิ่นมาเอาเองเด้อจังค่อยเอาหมดเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าจังไดเนาะโตที่สามนี่ว่าผมก็คิดว่าเลขมันเข้ามาสองโตแล้ว
เข้าสองโตในใจ
ในใจนะ
พ่อเดือนคิดว่าเข้าสองโต
คันบ่เก้าแปดกับศูนย์สามนี่แหละเพราะว่ามันได้จากนี้ไปมื้อนั้นก็สองเลขเนาะ ครับเลขธูปก็ได้หนึ่งเก้าแปด
เลขธูปกับเลข
เลขนั่งสมาธินั่นก็ได้ศูนย์สามจังสี่นะ
เลขนั่งเห็นเนาะ
มีล่าสุดที่คุณพ่อเดือน เราฝันในในในเงินสามถุงแบบนี้เลย
บัดนี้มาเสี่ยงขึ้นที่สองอีกในเงินเต็มเนาะเพิ่นมัดใส่ถุงเป็นพับเป็นพับก็ใส่ถุงยางไว้แล้วก็เพิ่นก็มัดป้งไว้ป้งไว้สินะสองสามกองแม่บ้านผมหน้าได้ตัวนี้
แต่ว่าพ่อเดือนเป็นคนฝันแม่นบ่
แต่ผมเป็นคนฝันแต่แม่บ้านเป็นคนได้บัดนี้
อ๋อฝันว่าได้ได้
ฝันแต่เกี่ยวแต่กับครอบครัวผมเองเลยนะ
แม่บ้านได้เงินถุง
เออ
อืม
ส่วนมากเลยมื้อนั้นก็มีแต่แม่บ้านผมนั่นฝันแต่อายุเพิ่นก็ห้าสิบเก้า อายุแม่บ้านผมนะ แต่ผมก็คิดว่าได้อยู่ดอกถึงว่าผมขอแต่ว่าคนในครอบครัวผมเองฝันน่ะนะ
อืม
เก้าหก
ครับเกี่ยวกับในครอบครัวนั่น
เขาเป็นเขาเป็นหกอะไร
ตามตามพ่อเดือนฝันนี่พ่อเดือนคิดว่าเลขสิเข้าสองตัวแม่นบ่
เข้าสองตัวได้ผมมั่นใจสองตัวเลยแต่ตัวสามนี่ผมบ่มั่นใจนะ
อ๋อ
คิดว่า สองตัวนี่คือสิมาแท้ล่ะคิดว่านะ เพราะว่าตามความฝันนะตามซ่อมเบิ่งนะ
ตอนนี้พ่อเดือนนี่ที่ว่ามาสองตัวเลขที่ได้ไปมื้อนั้นมี มีมีเอ่อเก้าแปดหนึ่งกับศูนย์สามเนาะ
นี่
หนึ่งเก้าแปด
เลขตะปูฮะ
หนึ่งเก้าแปดที่ได้
หนึ่งเก้าแปดบ่มื้อนั้นโอ้หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดกับสามกับศูนย์สามละมันนั้น
บัดนี้เอ่อพ่อเดือนฝันว่าพอดีฝันเมื่อคืนนี่เห็นตัวเลข
เห็นตัวเลขสองตัวเห็นเก้าแปด
เห็นเก้าแปดเนาะ
เก้าแปด
โอ้พอดีพ่อเดือนก็มั่นใจว่าเลขสิมาสองตัว
มาสองตัว
แต่เมื่อคืนฝันเห็น ว่าเห็นตัวเลขเก้าแปด
อืม
เห็นตัวเลขเลยนะ
เห็นโตคักๆเลย
เห็นโตมาเลยเลยเนี่ยบ่ได้ฝันในตัวนี้เห็นโตตัวเลขเลยนะ
โอ้เห็นตัวเลขเลยเก้าแปดเลย
เก้าแปดเลยนะ ผมก็เลยว่าจัก
เก้าแปด
ครับเก้าแปดแปดเก้าเนี่ยละกลับไปกลับมาเอาสลับเอาผมว่า
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพอเดือนห้างวดติดนะครับแล้วก็ พอเดือนผมมองแล้วเราจะนะครับ ผมว่าเราจะเป็นคนมีองค์นะครับท่านผู้ชมนะครับมีองค์ประจำตัวเรา
ครับ ไปไปถือ
นะครับ
ถือว่า
เอ่อ เดี๋ยวผมจะเขียนเลขให้ เอฟ ซี ให้พ่อเขียนกับมือดีกว่า
เออแล้วมาเขียนให้
อืมพอเราถึงมีเลขของเรา
โอ้ ยนี่ละ
พ่อ
ลองลองนำไปเสี่ยงโชคบ้างแน่
แม่ให้พ่อวงให้พร้อมเลย
คงสุดท้ายแล้วเนาะ
อ๋อปืนเลยเด้อ
แม่
เดี๋ยวต้องมาปืน
ตัวใหญ่ๆเหรอจักสิแนมเห็น
ตัวใหญ่ๆรถพ่อ เอฟ ซี ทางช่องพ้น channel ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็บ่าวเชียงคานนะครับคือช่องใหญ่ของเฮามื้อนี้ก็คือบ่าวเชียงคาน นะครับเราก็ได้พามาหาพ่อเดือนนะครับซึ่งช่องของพ้นจะมาเป็นครั้งที่สอง นะครับเดี๋ยวจะให้พ่อวงให้เลยเนาะ
ไอ้เลขไปโตเอาเลขสามโตบ่โต เดี๋ยวเอาสองตัวนี่เนาะ
สองตัวสามตัวครับ คือโค้งสุดท้ายแล้วชุดเต็มเลยนะครับวันนี้
นี่เต็มเลยเหรอครับมันก็มีแค่นี้ละเลขเพราะว่าตามผม
แม่ ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับพ่อเดือนพูดแล้ว
ตามตัวผมสังเกตความฝันมาเนี่ยมันมันมัน
เขียนเบียร์ตอนเอ่อกับแปดเก้าแปด
เก้าแปดเนาะ
เออ
เลขสองตัวเอาสองตัวนำเพราะว่าสามตัวนี่
พี่น้องเข้ากับไปหมุนเอาเองเด้อพี่น้องเนาะหมุนเอาตัวเองด้วย
เออไปหมุนเอาแล้วก็ ครับ
พ่อเดือนมักอันใดหลายกว่าหมู่กลมเลย
นี่ละสองโตนี่ที่ผมมัก
สองตัวเนาะ
<laughs> สองโตนี่
กลมทั้งสองเลยก็ได้
เอาวงกลมสองเนาะตัวนึงเนาะนี่ละตัวผมมัก แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันเห็นเก้าแปดเมื่อคืนนี่
โอ้มีแต่ตัวมักตัวพ่อนั่น
นาทีสองโตนี่ที่ผมมักอยู่สองโตนี่ล่ะ
เก้าแปดขีดถูกเลยก็ได้ตัวพ่อแต่พ่อมักเครื่องหมายถูก
ถูกก็สี่บ่
เออเครื่องไม้ถูกเลย
เลยแมน
เออ
เออเออ
นี่ล่ะโต
ชัดเจนเลยวันนี้
เออนี่ล่ะ ฝันเห็นเมื่อคืนก็สิมากนั่น
โอ้
อ้าวฝันเห็นโตมาเลยนะ
เลขพ่อเดือนไม่เยอะด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นี่แค่นี้ล่ะให้พี่
มีแค่นี้
ครับให้ เอฟ ซีลอง
โชว์เลย
เอาพ่อช่วย
ลอง
ยกโซ่เลย
เอฟ ซีเพิ่นได้เบิ่งนำแน่
ลองลองให้เพิ่นนำไปในเด้อเพื่อเป็นจังบุญได้ได้หมดหนี้หมดสินนำกัน
ช่องพ่นมาพอกับเป็นงวดที่หกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ถามมานะครับวันนั้นตัวเลขไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดู นะครับพ่อชูไว้ก้อนแบบนั้นนะครับพ่อ
ครับ
แต่บาจังขั้นย้ำไม่อีกก็ได้ อ่ะโอเคชูแบบนั้นเหรอพ่อ จะจะให้ดูชัดๆนะครับพ่อเดือนโค้งสุดท้ายจริงๆพ่อบอกแล้วว่าโค้งสุดท้าย ก็คือเลขตัวนี้เลยนะครับไม่ไม่ไม่มีตัวอื่นเข้ามาเสริมแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม พ่อเดือนนะครับซึ่งจองกระพ้นกับเพิ่งมาเจอ พ่อเดือนนะครับในงวดนี้เป็นงวดแรกเป็นงวดที่หก นะครับได้รับ ความ อุปการะคุณนะครับกับบ่าวเชียงคานครับที่นี่วิถีชาวบ้าน นะครับซึ่งบ่าวเชียงคานมันก็เป็นช่องใหญ่นะครับเป็นพี่ใหญ่นะครับ ในครั้งนี้นะครับถึงได้มาถ่าย พ่อเดือนนะครับดูให้ชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งเก้าแปดนะครับ
ตัวนั้นก็บ่ได้เด้
ศูนย์สาม แล้วก็
ไปเฮ็ดเขาก็เอาเก่ามาใส่เอาเสียศูนย์สามไปสามตัวไปเอาเก่ามาใส่กันนะ
เออคันคันคันที่ ศูนย์สามคันจะเอาสามตัวก็เอาเก้าใส่
เอาใส่เนาะ
อื
เช่าเก้าศูนย์สามนี่นะ
ม ครับ
ตอนนี้เขาก็ตีเป็นเก่า
แต่ว่าเขาเนี่ยเก้าอยู่แล้วล่ะเก้าเทละเก้านะ
อืม
พูดถึงว่าคันสิมักสามตัวนะศูนย์สามนะ
ถ้าชอบสามตัวก็เก้าใส่เก้าศูนย์สามเลยพ่อเดือน
เอาเก้า เออถ้าถ้ามักสามตัวเอาเก้าใส่
โอ
เป็น้เก้าศูนย์สามไหม
อืม
แต่พ่อเดือนไม่ได้เขียนลงไปให้เด้อพี่น้องแต่ว่า
แต่ไม่ได้เขียนให้แล้วเนาะก็ยันว่ามันหลายโตเนาะ
ก็ ฟังเอาในคลิปครับพี่น้องพอละอย่างหลายตัวแล้วว่า
แม่ บางบางที่เขียนเป็นหลายก็ย่าน
ยันเอฟซี
เอฟ ซี ว่าเนาะพ่อเนาะ
เอฟซีสิว่าโอ้ยังหลายห่างที่ผมมีเงินที่ซื้อว่าอีกละ
พ่อเราเป็นคนเกรงใจเนาะพ่อ
บ่เกรงใจนะเกรงใจ เอฟซี
แม่
ยันว่าจังสั่นจังซี่ผมก็ว่าเออแต่ผมว่าบ่อยากให้หลายดอกตามจริงใจครับ สองหางเท่านั้นล่ะแต่ว่า
เลขน้อยมากๆเลยนะครับเลขพ่อเดือนเห็นแล้วขนลุกผมบอกเลยไม่ใช่เลขที่ว่า
ก็ กับ
เยอะแบบไปไม่เป็นนะครับแต่พ่อเดือนเน้นให้เลยนะครับโอ้โห
ก็ให้ จับเอาสลับเอานะแต่ว่านี่ล่ะสลับเอาเองเนาะผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
เลขสวยด้วย ครับ
ก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้นำไปเสี่ยงโชคเบิ่ง ลองเทื่อเป็นจังบุญวาสนาบุญญาบารมีเฮา วงสมพงษ์กันมันก็จะได้
แม่นพ่อ
หมดหนี้หมดสินว่าว่าก็พอได้อยู่ได้กินนำกันไป
พ่อเดือนก็เป็นคนธรรมดาบ้านๆนะครับ
พ่อก็ เออบ้านๆก็บ่ได้ไปเรียนหยัง
นะครับ แม่น
ครับผมก็อาศัยบุญบารมีอาศัยโชควาสนา
แต่ว่าผม แม่น
อาศัย
ใส่คุณงามความดีเนาะที่พ่อสร้างมา
ครับอาศัยคุณงามความดีบุญกุศลเนาะ
เอาความสัตย์จริงมาเว้ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับเอาความเป็นจริงมาว่ากันแต่เฮาอาศัยบารมี ผู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่น ดูแลปกปักรักษาอยู่ในบริเวณนี้ก็ดีเพิ่นก็อาจจะ ช่วยให้ เอฟ ซี หรือว่า พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้อยู่ได้กินเนาะได้
โอเคครับพ่อว่างก็ได้พ่อปวดแขน
กำสบาย บ่
อ่าโอเค
เอาไว้เลยเนาะ เออเก็บไว้เลย นั่นละ
นะครับ
พิจารณาเด้อ
ครับพิจารณาเอาเนาะพ่อก็มีแนวทางให้ส่ำนี้แหละท่าน้ผู้ชม
โอ ยพ่อก็ พยายามแล้วล่ะพยายามสิให้ เอฟ ซี ได้อยู่ได้กินแน่ให้มันมีโชคมีชัยแน่วะพอได้แล้วดีแล้วสิ้นหมดหนี้หมดสินไป
เออมีอยู่มีกินหรอกอะอย่าลืมพ่อเดือนด้วย
ครับ ครับก็นี่ก็ ก็
ค่อยว่ากันเนาะจุดนั้นเนาะ
มีน้ำจิตน้ำใจก็บ่ว่ากันเนาะตอนนี้ก็คงสิ บ่ถิ่มกันว่าก็ ดูแลกันไปจังซี่ล่ะมีหยังก็
พ่ออายุจักปีหรอปี
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดปี
ครับห้าสิบแปดแม่บ้านห้าสิบเก้า
อืม
ผมเป็นน้องเพิ่นอยู่ปีหนึงแม่บ้านห้าสิบเก้าผมห้าสิบแปดเพิ่นเกิดศูนย์แปดผมเกิดศูนย์เก้านะ ศูนย์เก้าก็สี่ห้าสิบแปดวะ ผมคิดว่า
อืม บ่แน่นะครับท่านผู้ชมถ้าเลข
บ่แน่เนาะของมันแนมบ่เห็นดอก
พ่อเราเขางวดนี้ผมว่าจะมากินต้มไก่น้ำเหล้าอยู่เด้
บ่ว่าแล้ว
เป็นแต่ต้มไก่แซ่บไหมพ่อแม่
เออบ่ว่าแล้วตอนนั้นได้กินแท้
พ่อคือสิลาบเป็ดแซ่บเนาะผมว่า
ผมเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
โอ้เต้
ให้คนอื่นเฮ็ดได้ได้อยู่
<laughs>
เออคนอื่นเฮ็ดได้ได้แต่ผม
แต่ว่าผู้เฒ่าเก่าเพิ่นมักจะลาบเป็ดเพิ่นจะ
บ่ถนัด
ฟักจนแขนคั้นใส่น้ำบักนาวแหม
แม่น
เออ
โอ้ยขาวจั่วบัดนี้ลาบใช่ไหมมันหอม
แม่นหอม
โอ้
กินสาบเป็ดนี่หายไปหมดเลยเด้
บ่มีแล้ว
ดีใจแห้งมื้อนี้ดีใจแห้งอยู่แต่ว่าได้ธูปเทียนมาไว้เออ
บ่เป็นหยัง
ไป
ดีใจ
ปังๆเด้อปู่
ผมเห็นพ่อจับ จับกระป๋องธูปไปวางแล้วผมคิดว่า ตาเราอยากได้กระป๋องธูปกับเทียน
ลืมมาลืมเออนั่นที่เจ้าว่า นี่ล่ะ
บ่ซั่นพ่อเราว่าจับไปวาง
ทำจริงออกมาธูปเหลืออยู่ เล่มนึงไอ้ดอกนึงนั่นก็เลยว่าสิจุดมันก็บ่ครบอีกก็เลยปงไว้คือเก่าซ้ำ
เอาไฟแช็กเลยน้องแม่มีบ่
บ่ไปแท็กนี้มีอยู่ของ
ขอเอาไว้
ของพ่อมีอยู่ดอกนี่บ่บ่ยากเนื้อออกมาเรื่อยๆออกมายามใดก็สิจุดยามนั้นน่ะ
ครับ
บอกเพิ่นเก่าเพิ่นหน้าให้เพิ่นซอย
ครับพ่อสุดท้ายนี่อวยพรให้ เอฟ ซี จักหน่อยนะพ่อ
ครับก็สวัสดีเนาะทางช่องอำพล channel เนาะทางช่องบ่าวเชียงคานวิถีชาวบ้านที่ ได้มาฮอดมาถึงมื้อนี้ได้มาหาปู่ฮอดหม่องฮอดบ่อน ก็คือเพิ่นได้มาตามตัวเลข ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะว่า บางเทื่อเป็นจังบุญญาบารมีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานตรงนี้ก็ดีก็ขอให้ จงดลบันดาล นำไป คุ้มครอง ดูแลเด้อให้เพิ่นได้ มีโชคมีชัยหมดหนี้หมดสิน ให้เพิ่นมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงจน เฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้เพิ่นได้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีก็ขอให้เพิ่นประสบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวในชีวิตของเพิ่น เดินทางไปมากอ่ะให้ ตลอดปลอดภัยให้มีแต่สิ่งดีๆก็ขอให้เพิ่นได้มีโชคมีชัยใน ในงวดวันที่หนึ่งนี่ล่ะสิฮอดนี่ก็ขอบารมีปู่ ที่อยู่ตรงนี้หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บริเวณนี้ก็ดีภูมิบ้านภูมิเมือง ให้จงดลบันดาลให้เพิ่นได้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เพิ่นมีโชคมีลาภให้เพิ่นได้ ถูกหวยรวยเบอร์เด้อจังใดก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ มีอยู่มีกินหรือว่าได้เลี้ยวหนี้เลี้ยวสินก็ขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานของเพิ่น ก็เพิ่นคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสั่งเด้อขอสาธุสวัสดี
นะครับวันนี้
มันหมานเด้อมันหมานเด้อเอฟ
มันมา
ซีเอ้ยทุกท่าน
ครับ
อืม
นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ให้ได้อยู่ได้กิน
พ่อเดือนมากๆเลยนะครับ ที่สละเวลานะครับ อันมีค่ามาขอตัวเลขมอบตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางในการสลากเอ่อเปลี่ยนเอ่อเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเป็นช่องที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับบ่าวเชียงคานและช่องอำพล channel นะครับ วันนี้ทีมงานทุกๆช่องนะครับ ต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ กับพ่อเดือนนะครับ ในงวดนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ